พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ผมสสนิพิฏฐ์ อินทรสมบัตินะครับจากจังหวัดพัทลุง ท่านสสสงกรานต์กระซิบบอกผมก่อนที่จะ มาพบกับพี่น้องว่า ฝนที่ตกอยู่ขณะนี้เป็นฝนเทียมครับ เพราะถ้าพี่น้องนั่งอยู่สักครึ่งชั่วโมงหรือสักชั่วโมงเนี่ยนะครับพี่น้องจะไม่เปียกนะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องลุกไปตอนนี้ครับเปียกนะครับ มันเป็นฝนเทียมนะครับลองนั่งดูสักครึ่งชั่วโมงก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ฝนก็เริ่มหายแล้ว อย่างไรก็ตามพี่น้องทั้งหลายครับ ผมกราบเรียนพี่น้องว่าจริงๆมีข้อมูลอยู่บางเรื่องนะครับที่จำเป็นต้องอ่าน เพราะว่าการเมืองวันนี้ครับเป็นการเมืองที่สู้กันด้วยข้อมูล ท่านบุญยอดบอกว่าผมพูดถึงคุณเจ๋งสักนิดหนึ่งเพราะผมเป็นคนส่งคุณเจ๋งดอกจิกเข้าไปในเรือนจำ แต่ผมคิดว่าวันนี้เจ๋งดอกจิกเริ่มเหงาแล้วล่ะครับ ผมคิดว่าผมจะส่งณัฐวุฒิไปเป็นเพื่อนด้วย แต่ว่าเสียดายครับ ในขณะนี้มันเป็นการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เป็นสมัยประชุมอยู่ครับ เพราะผู้แทนราษฎรก็มีเอกสิทธิ์ พี่น้องอย่าคิดว่าณัฐวุฒิใสเกลือ หมอเหวงพวกนี้มันจะกล้านะครับ ขออนุญาตครับผมไม่สามารถใช้คำอื่นได้นอกจากใช้คำว่ามันครับ น้อยไปใช่ไหมครับมันไม่กล้าหรอกครับเวลาอยู่บนเวทีแล้วกล้าครับ แต่ว่าเวลาขึ้นศาลเนี่ย ขาสั่นครับ แล้วสั่นทั้งศาลเลยครับผมรู้สึกครับ คุณบุญยอดไปกับผมคุณบุญยอดรู้สึกเลย ศาลเรียกจำเลยทั้ง24คนขึ้นมา บอกว่าศาลจะไต่สวนวันนี้ แล้วศาลจะตัดสินว่าใครบ้างจะถอนประกัน ศาลถามว่าคนที่เป็นผู้แทนราษฎร จะคัดค้านไหม ปรากฏว่าคนที่ค้านคนแรกคือณัฐวุฒิใสเกลือครับ คนที่ค้านคนต่อไปคือหมอเหวงครับ แต่ว่าเจ๋งดอกจิกมันไม่มีเอกสิทธิ์ครับเพื่อนทิ้งเจ๋งดอกจิก วันนี้เจ๋งดอกจิกเลยเรียกได้ว่า ไม่ได้เจ๋งจริงเหรอครับ ถ้าเจ๋งจริงๆมันต้องอย่างผมนี่แหละครับ แต่ผมเสียดายครับผมพูดเยอะไม่ได้เพราะเรื่องในศาล แต่พูดให้ท่านทั้งหลายฟังนะครับตามที่ควรจะได้รับฟังตามที่สามารถจะเปิดเผยได้ พี่น้องทั้งหลายครับ พูดถึงเรื่องปรองดองสักนิดเถอะครับ พูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญสักนิดเถอะครับท่านครับ พี่น้องอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ เรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องการปรองดองเขาเดินหน้าแน่นอนครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยมีมติของคณะรัฐมนตรีครับ เขาเรียกว่าเขาให้คณะกรรมการปคอป. ชื่อยาวครับ ชื่อย่อยาวครับเขาเรียกว่าคณะกรรมการประสานงานติดตามผลการดำเนินงานของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดอง เหนื่อยเลยครับ อ่านชื่อคณะนี้เหนื่อยเลยครับผมบอกพี่น้องว่าวันนี้มีมติคณะรัฐมนตรีบอกว่าการปรองดองต้องเดินหน้า มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาบอกว่ารัฐธรรมนูญต้องเดินหน้า แล้วเขาจะเดินหน้าอย่างไรครับ เขาจะเดินหน้าใน120วันแต่ยังไม่ได้เริ่มนับวันที่หนึ่งเขาบอกว่าต่อไปนี้ครับจะมีการสานเสวนา จะมีการสานเสวนา <laughs> คุณหมอวรงค์นะครับ จะมีการสานเสวนาในประเทศนี้โดยแบ่งประเทศออกเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มทั้งหมด23กลุ่ม แล้วจะมีการสานเสวนา พอคนหล่อมาผมก็เสียเปรียบอย่างเงี้ยครับ <laughs> อันนี้ผมจะเป็นต้องบอกพี่น้องนะครับเป็นความรู้เพื่อพี่น้องจะได้รู้ทันเลยนะครับ จะมีการสานเสวนานะครับทั้งหมด23กลุ่มทั่วประเทศแล้วเขาจะจัดให้มีคนเข้าไปรับฟังกลุ่มละ 1,000 คนนะครับทั้ง23กลุ่มเนี่ยกลุ่มละ3ครั้ง3ครั้งรวมแล้วก็จะมีการสานเสวนาทั้งหมด69ครั้งทั่วประเทศ ใน69ครั้งทั่วประเทศเนี่ยเขาตั้งเป้าว่าพี่น้องประชาชนจะไปนั่งสานเสวนาหรือนั่งรับฟังทั้งหมด 69,000 คน พี่น้องทั้งหลายครับนี่คือการเริ่มต้นที่ผิดเพราะอะไรครับเพราะเขาให้ผู้ว่าราชการจังหวัด เขาให้นายอำเภอเขาให้ผู้ใหญ่บ้านให้กำนันเป็นผู้จัดสานเสวนา แล้วผมทำนายทายทักไว้เลยครับเวลาคน 1,000 คนที่ผู้ใหญ่บ้านที่กำนันที่นายอำเภอมาสานเสวนาเนี่ย นายอำเภอและผู้ว่าจะถามคน 1,000 คนที่เขาจัดตั้งมาบอกว่าประเทศควรจะเดินหน้าด้วยการแก้รัฐธรรมนูญไหม คนที่เขาจัดตั้งมาก็ต้องบอกว่าประเทศต้องเดินหน้าด้วยการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ แล้วเขาจะถามคำถามที่สอง ว่าการปรองดองจะเกิดขึ้นไหมควรมีกฎหมายปรองดองไหม คนทั้ง 1,000 คนที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันจัดมาก็จะยกมือบอกว่าต้องมีกฎหมายปรองดองเกิดขึ้น ผมเลยบอกพี่น้องว่าเตรียมตัวนะครับ เวลาในการสานเสวนาจะใช้เวลาทั้งหมด120 วัน จะใช้งบประมาณในการสานเสวนาทั้งหมด117 ล้าน และท้ายที่สุดอันนี้แหละครับจะเป็นตรายางที่เขาจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมหรือกฎหมายปรองดอง เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ก็ดีพี่น้องที่นั่งฟังอยู่ที่บ้านก็ดีเวลานายอำเภอเวลาผู้ว่าก็จัดศาลเสวนาเนี่ย พี่น้องต้องไปกันนะครับ เพราะว่าถ้าพี่น้องไม่ไปนี่ผมเชื่อว่ารัฐบาลเขามีคนอยู่แล้ว อย่างนครสวรรค์เนี่ยเขาก็จะเอาคนเสื้อแดงไปนั่งให้ได้สัก 1,000 คน แล้วก็ให้ยกมือว่าควรจะมีกฎหมายล้างโทษให้กับทักษิณชินวัตรไหม ผมคิดว่าคนทั้ง 1,000 คนที่เขาจัดตั้งมาจะยกมือบอกว่าควรนิรโทษให้กับทักษิณชินวัตร เพราะฉะนั้นเมื่อมีการศาลเสวนาเกิดขึ้นในอีกประมาณ120 วันข้างหน้าพี่น้องต้องชวนกันไปเยอะๆนะครับแล้วไปบอกว่าเราคัดค้านกฎหมายล้างผิดให้กับทักษิณชินวัตร แล้วต้องไปยกมือบอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ นี่เป็นสิ่งที่ผมนำมาบอกกับพี่น้องนะครับเป็นการบอกกล่าวล่วงหน้า ทีนี้จะบอกกับพี่น้องในเรื่องของคนเสื้อแดงสักนิดเถอะครับ ทำไมผมต้องบอกเรื่องนี้ ผมเริ่มปราศัยครั้งแรกๆของเวทีนี้ ผมบอกพี่น้องคนไทยทั้งประเทศว่าพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ท่านที่อยู่ที่นี่ก็ดีท่านที่อยู่ที่บ้านก็ดี ท่านต้องเลิกกลัว ประเทศนี้จะอยู่ด้วยความกลัวไม่ได้ แต่ว่าบ้านเมืองวันนี้มันอัปยศ บ้านเมืองวันนี้มันเสียหายคนชั่วมันเสียงดังแต่คนดีมันเสียงเบา คนดีอยู่ที่บ้านแต่คนชั่วมันออกมาเกะกะระรานคนอื่นบ้านนี้เลยปกครองด้วยโจร ผมเลยบอกพี่น้องว่าผมเป็นคนหนึ่งใน60 กว่าล้านคนของประเทศไทยที่ไม่กลัวครับ แล้วผมบอกเสียเลยครับไปบอกณัฐวุฒิไปบอกจตุพรเสียเลยว่าผมเป็นคนไม่กลัวเสื้อแดงครับ ผมไม่กลัว แต่พี่น้องทั้งหลายครับเวลาเราสู้กับคนเหล่านี้ เราต้องสู้ด้วยกฎหมาย เราไม่เอาไม้หน้าสามเข้าไปตีกัน เราไม่บอกพี่น้องให้ใช้อาวุธ เราไม่เคยบอกพี่น้องให้เผาบ้านเผาเมืองเพื่อที่จะชนะแล้วได้อำนาจรัฐมา เราสู้ด้วยกฎหมายภายใต้รัฐธรรมนูญ พี่น้องทั้งหลายครับเมื่อคนเสื้อแดงออกมาเกะกะระราน สุจริตชน ผมก็เริ่มติดตามพฤติกรรมของแกนนำเสื้อแดง ตั้งแต่วีระณัฐวุฒิจตุพรหมอเหวงเจ๋งดอกจิกผมตามครับ เพราะพี่น้องที่รู้จักผม ถ้าพี่น้องไปที่บ้านผมเนี่ย หลายคนสงสัยผมครับ ว่าเอ๊ะทำไมสสนิพิฏฐ์วันนี้เป็นเสื้อแดงไปแล้วเด้อ ผมถามว่าทำไมล่ะครับเอ้าแล้วทำไมบ้านผู้แทนนิพิฏฐ์เปิดทีวีเสื้อแดงล่ะ ผมเปิดทีวีเสื้อแดงเพื่อจะรู้ว่าไอ้คนเสื้อแดงมันพูดอะไรกันนะครับ เก็บข้อมูลแล้วผมบันทึกไว้หมดครับผมเก็บไว้หมดว่าเจ๋งดอกจิกพูดว่าอะไร แล้วท่านพี่น้องที่เคารพครับแล้ววันหนึ่งก็เป็นวันของเรา เมื่อเจ๋งดอกจิกไปพูดเกะกะระรานแล้วข่มขู่ศาลข่มขู่ตุลาการ ผมก็เอาเทปที่ผมเก็บไว้ขึ้นไปบนศาล แล้วบอกว่าศาลที่เคารพครับวันนี้ต้องถอนประกันเจ๋งดอกจิกครับ พี่น้องครับสู้คดีกันเกือบเดือนนะครับ เจ๋งดอกจิกบอกว่าเขาไม่มีเจตนา เขารู้แก่โทษแล้วจะต่อไหมครับ เอาละครับพี่น้องนั่งอยู่ผมก็พูดต่อแล้วครับเจ๋งดอกจิกผมพูดเท่าที่พูดได้นะครับ เจ๋งดอกจิกก็เดินไปขึ้นศาลบอกว่าไม่มีเจตนาจะไปข่มขู่ศาลจะไปข่มขู่ผู้พิพากษา พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ตั้งแต่เรามีกระบวนการศาลยุติธรรม ตั้งแต่เรามีประเทศไทยมา ไม่เคยมีครั้งไหนแล้วครับที่มีคนขึ้นเวทีแล้วบอกว่าเบอร์โทรศัพท์ของผู้พิพากษาเบอร์อะไร เบอร์โทรศัพท์ของภรรยาผู้พิพากษาเบอร์โทรศัพท์ของลูกสาวผู้พิพากษาเบอร์อะไร ไม่เคยมีแต่วันนี้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นในประเทศนี้ในรัฐนี้ภายใต้การบริหารของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ผมบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ครับผมเลยไปบอกศาลว่าเงื่อนไขที่ศาลให้ประกันตัวคนเหล่านี้ เขาบอกว่าคนเหล่านี้จะไปเกะกะระรานจะไปทำความผิดกฎหมายจะไปใช้ให้คนอื่นทำผิดกฎหมายไม่ได้ ก็สู้คดีกันละครับ ท้ายที่สุดศาลก็บอกว่า ดูพฤติกรรมของเจ๋งดอกจิกทั้งหมดแล้ว เจ๋งดอกจิกเป็นบุคคลอันตราย ไว้นอกคุกไม่ได้ต้องเอาไปไว้ในคุกครับ เท่านั้นยังไม่พอครับมิใช่ว่าพอเจ๋งดอกจิกอยู่ในคุกแล้วจะหมดภาระหน้าที่ของผมนะครับ ผมยังตามอีก ผมไม่อยากไปอยู่กับเจ๋งในคุกครับ ผมก็ตามว่าในแต่ละวันเนี่ยมีใครไปเยี่ยมเจ๋งดอกจิกบ้าง ก็ปรากฏว่ามีคนไปเยี่ยมเจ๋งดอกจิกแล้ววันหนึ่งครับเจ๋งดอกจิกบอกว่า ข้าวปลาอาหารในเรือนจำเนี่ยกินไม่ได้ เจ๋งบอกว่ามันเป็นผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรี ไปกินข้าวแดงแกงร้อนในคุกมันกินไม่ได้ คนเข้านอกก็เลยส่งข้าวหมูแดงไปให้เจ๋งกิน เจ๋งบอกว่ากินข้าวหมูแดงแล้วก็พออร่อยหน่อยละครับ แต่ว่าเจ๋งดอกจิกบอกว่าก่อนมาเป็นผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีเนี่ย เจ๋งดอกจิกมันเป็นนักแสดงมันเป็นตลกมาก่อน เจ๋งดอกจิกบอกว่ากลางคืนในคุกนี่มันเหงาเหลือเกิน อยากจะร้องเพลงครับ ผู้บัญชาการเรือนจำก็บอกว่าเจ๋งดอกจิกอยู่ในเรือนจำเหงา ไม่ได้ร้องเพลงก็เลยจัดคาราโอเกะให้เจ๋งดอกจิกร้องเพลงครับ พี่น้องทั้งหลายครับเจ๋งร้องเพลงกินข้าว มีความสุขในเรือนจำ เวลานักข่าวไปถามเจ๋งดอกจิก เจ๋งดอกจิกบอกว่าวันนี้ได้ร้องคาราโอเกะ วันนี้ได้กินกับข้าวอร่อยแล้วมีความสุขแล้ว ผมเลยบอกเจ๋งดอกจิกซะเลยครับ บอกคนเสื้อแดงซะเลย บอกทนายความของเจ๋งดอกจิกซะตรงนี้เลยว่า เมื่อเจ๋งดอกจิกมีความสุขแล้วมึงอย่าไปประกันเจ๋งดอกจิกออกมานะ เมื่อผมบอกคนเสื้อแดงซึ่งคนเสื้อแดงซึ่งทนายความของเจ๋งดอกจิกก็ฟังอยู่นี่ครับ บอกว่าวันนี้เจ๋งดอกจิก มีความสุขในเรือนจำแล้วข้าวปลาอาหารก็กินอิ่มแล้ว ก่อนนอนก็ได้ร้องคาราโอเกะแล้วอย่าไปถอนประกัน อย่าไปขอประกัน เมื่อไรก็ตามผมสัญญากับพี่น้องตรงนี้ซะเลยครับ เมื่อไรก็ตามที่ทนายความของคนเสื้อแดงเดินไปที่ศาลแล้วไปขอประกันเจ๋งดอกจิกผมจะคัดค้านการขอประกันเจ๋งดอกจิกครับ ให้เขามีความสุขสิครับ ก็บอกว่าเขาอยู่เรือนจำก็มีความสุขแล้วให้มีความสุข แล้วผมภาวนาเลยครับ ภาวนาว่า ให้เจ๋งดอกจิกนี่มีความสุขอยู่ในเรือนจำสัก20 ปีครับ พี่น้องทั้งหลายครับ ครับเอาจบเจ๋งดอกจิกแค่นี้ก่อนครับ มีอีกคนหนึ่งครับ ความจริงคนนี้ครับ มันต้องอยู่ในเรือนจำ ความจริงคนนี้ครับ มันต้องอยู่เรือนจำก่อนเจ๋งดอกจิก ก็คือก่อแก้วพิกุลทอง แต่ว่าผมก็ยื่นก่อแก้วพิกุลทอง ผมยื่นถอนประกันผมคิดว่าก่อแก้วนั่งฟังอยู่ ผมบอกว่าก่อแก้ว คุณกับผมนี่ไม่เคยมีสาเหตุเลย แต่ว่าพฤติกรรมของคุณเป็นอย่างนี้ไม่ได้ คุณไปข่มขู่ประชาชนในรัฐนี้ไม่ได้ ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งผมไม่ยอมให้ก่อแก้วพิกุลทองไปข่มขู่ในนี้ ก่อแก้วบอกว่า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วบอกว่าไม่สามารถแก้รัฐธรรมนูญทักษิณได้จะเกิดสงครามประชาชน ก่อแก้วบอกว่าขอให้ลาพี่ลาน้องลาเมียจะเป็นการสู้ครั้งสุดท้าย บอกว่าให้เบิกเงินสดไว้ เบิกเงินสำรองไว้ข้าวปลาอาหารไว้จะเกิดสงครามประชาชน พี่น้องทั้งหลายครับ เวลาพี่น้องได้ยินคำว่าสงครามประชาชน เวลาพี่น้องได้ยินว่าจะเกิดสงครามจะมีการจับผู้พิพากษาเป็นตัวประกัน ผมคิดว่าเราอยู่ด้วยความหดหู่อะไรกันหรือครับ ทำไมล่ะครับ ถ้าศาลตัดสินไม่ตรงใจเขาต้องจับผู้พิพากษาเหรอครับ ไอ้ลักษณะอย่างนี้แหละครับที่ผมบอกว่าคือการข่มขู่รัฐไทย ผมเลยไปยื่นถอนประกันก่อแก้วพิกุลทอง พี่น้องทั้งหลายครับช่วยผมหน่อยนะครับ ถ้าพี่น้องมีหลักฐานว่าก่อแก้วพิกุลทองไปปราศรัยที่ไหนช่วยอัดเทปไว้ให้ผม วันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ วันที่ 29 เป็นวันปิดสมัยประชุม ศาลเขาจะนัด ก่อแก้วพิกุลทองไปศาลแล้วผมต้องไปเบิกความต่อศาล วันนี้ถ้าพี่น้องถามผมนะครับ ผมบอกว่าศาลเป็นคนตัดสินจะจำคุกก่อแก้วหรือเปล่าผมไม่รู้ครับแต่ว่าถ้าถามผมซึ่งเป็นคนยื่นถอนประกันผมบอกว่าก่อแก้วต้องไปเป็นเพื่อนเจ๋งดอกจิกในเรือนจำแน่นอนครับ แน่นอนครับ พี่สาวข้างล่างบอกว่า1,000,000%ผมให้2,000,000%เลย พี่น้องทั้งหลายครับอย่ากลัว บ้านเมืองอยู่ด้วยความกลัวไม่ได้ แล้วผมเรียนพี่น้องนะครับผมคิดว่าขวัญชัยไพรพนาก็ฟังอยู่อะ ขวัญชัยไพรพนาอยู่ที่โคราช ขวัญชัยไพรพนาก็เป็นหนึ่งใน24คนที่เป็นผู้ก่อการร้าย ขวัญชัยไปขึ้นศาลด้วย ผมก็บอกศาลว่าศาลที่เคารพครับ จริงๆแล้วใจผมเนี่ย ผมอยากเอาขวัญชัยไพรพนาเข้าคุกด้วย ขวัญชัยตกใจใหญ่เลยครับ แต่ผมบอกกับศาลว่า ผมยังไม่เอาขวัญชัยไพรพนาเข้าคุกเพราะอะไรครับ เพราะว่าขวัญชัยไพรพนายังไม่มีมาตรฐานขั้นสูงเหมือนไอ้เจ๋งดอกจิก ไอ้เจ๋งดอกจิกมันเป็นผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีขวัญชัยไพรพนามันเป็นผู้จัดรายการวิทยุ แล้วผมสำทับขวัญชัยไพรพนาไว้ในศาลอาญา ว่าคุณขวัญชัยไพรพนาถ้าคุณยังพูดยังปลุกระดมก้าวร้าวประชาชนยังข่มขู่ประเทศนี้อีกผมจะเป็นคนเอาขวัญชัยไพรพนาเข้าคุกเป็นคนต่อไปครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ เราไม่ได้ต่อสู้นอกระบบ แต่เราต่อสู้ในระบบของกฎหมาย พี่น้องจะอยู่ด้วยความกลัวไม่ได้ เราเป็นคนดีเราไม่ยอมให้โจรมาข่มขู่ประเทศนี้ เพราะนั้นคอยดูครับผมคิดว่าต่อไปนี้ครับลักษณะ การข่มขู่ประชาชนจะมีน้อยลง แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับ ผมนี่เป็นนักสังเกตการณ์การเมือง วันนี้24คนซึ่งเป็นแกนนำเสื้อแดงไม่กล้าใช้ความรุนแรงเท่าไหร่นักหรอกครับ แต่ว่าพฤติการชั่วๆมันเกิดขึ้นอีกพฤติการหนึ่ง มันจะเกิดขึ้น แล้วมันจะเกิดถี่ขึ้นมันจะเกิดมากขึ้น พฤติการเหล่านั้นคือการติดตามไปประท้วงไปคัดค้านไปข่มขู่ไปด่าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และแกนนำเวลาท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปต่างจังหวัด พี่น้องจะเห็นว่าท่านอภิสิทธิ์ไปสมุทรปราการ ไปนนทบุรีเข้าพื้นที่ไม่ได้ ไอ้คนเสื้อแดงมาจากไหนไม่รู้ครับยกกระบวนกันไปคัดค้านไปประท้วงไปปิดถนน ผมบอกเสียเลยครับ ผมบอกเสียเลยว่าผมก็ไม่กลัว ผมมีวิธีการแก้ไข อย่างเช่นต่อไปนี้ ท่านนายกอภิสิทธิ์จะไปไหน สมมุติว่าอีก3 วันข้างหน้าท่านนายกอภิสิทธิ์จะไปที่จังหวัดอุดรธานี ไปที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี ผมจะมีหนังสือถึงผู้บังคับการ ผมจะมีหนังสือถึงผู้ราชการจังหวัดอุดร ผมจะมีหนังสือถึงนายอำเภอกุมภวาปี ว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านจะไปที่นี่ ขอให้ท่านดูแลจัดระเบียบอย่าให้มีใครเกะกะระราน พี่น้องครับถ้าผมมีหนังสือไปแจ้งอย่างนั้นแล้ว และมีคนไปเกะกะระรานและมีเสื้อแดงไปประท้วงคุณอภิสิทธิ์เข้าพื้นที่อุดรธานีไม่ได้ คนที่จะติดคุกที่นี้ไม่ใช่เจ๋งนะครับแต่คือผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าตำรวจในจังหวัดนั้นครับ ต้องเอาผู้ว่า ต้องเอา ตำรวจ มะเขือเทศ เข้าคุกไปอยู่กับไอ้เจ๋งดอกจิก มีคนถามผมว่าเอ้า แล้วแต่ตำรวจบอกว่าเขาคุ้มกันเขาดูแลดีแล้วแต่ไม่สามารถป้องกันได้ล่ะ จะทำยังไงคุณนิพิฏฐ์ ผมบอกว่าท่านผู้ว่าท่านผู้การท่านผู้กับท่านต้องไปชี้แจงต่อปปช.นู่นไม่ใช่มาชี้แจงกับผม เพราะว่าถ้าท่านไม่สามารถควบคุมให้อยู่ในความเรียบร้อยได้ผมจะแจ้งปปช.ถ้าปปช.บอกว่าท่านละเลย ท่านปิดตาสักข้างหนึ่งให้คนเสื้อแดงมาเกะกะระรานปปช.ก็จะเอาท่านออกจากตำแหน่งแล้วจะส่งท่านเข้าคุก ผมดีครับ ดีใจครับ มาจังหวัดนครสวรรค์นี่ ทั้งผู้ว่าทั้งผู้กำกับน่าจะเป็นประชาธิปัตย์หมดนะครับ ตำรวจก็ดีมากเลยครับ พอรู้ว่าพรรคประชาธิปัตย์พวกเราจะมาชุมนุมนี่จัดระเบียบเรียบร้อยไม่มีคนเสื้อแดงเลย ขอบคุณตำรวจนครสวรรค์ครับ ขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับ แล้วขอให้คนทั้งประเทศนี้ ขอให้ผู้กำกับขอให้หัวหน้าตำรวจขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งประเทศดูจังหวัดนครสวรรค์เป็นตัวอย่างครับ นี่คือระบอบประชาธิปไตย เสื้อผมเขียนว่าเสรีชน เสรีไม่มีแจกครับแจกไม่ได้มีอยู่ตัวเดียวเท่านี้แหละครับ ผมขึ้นเวทีทุกครั้งผมจะเขียนว่าเสรีชน ประเทศนี้ไม่มีไพร่ครับ ประเทศประชาธิปไตยประเทศไทยไม่มีไพร่เราเป็นมนุษย์ในสังคมประชาธิปไตยที่เรียกว่าเสรีชน พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้มันมีคนสองกลุ่มสู้กันอยู่ คือกลุ่มทุนสามาน ที่นำโดยทักษิณชินวัตรเป็นผู้นำกลุ่ม นี่คือกลุ่มทุนสามาน อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นผู้จัดตั้งหรือกลุ่มคนเสื้อแดง ผมสงสัยเหลือเกินครับ กลุ่มสองกลุ่มนี้วันนี้ทำงานด้วยกัน เสื้อแดงบอกว่าทักษิณเป็นลูกมือเขา ทักษิณก็บอกว่าเสื้อแดงนั่นแหละเป็นลูกมือผม ผมยังตัดสินไม่ได้ว่าตกลงเสื้อแดงมันหลอกทักษิณหรือทักษิณมันหลอกเสื้อแดง แต่สิ่งที่ผมจะบอกพี่น้องก็คือพี่น้องทั้งหลายครับ ใช้สตินะครับ พวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่ พวกเราที่ดูโทรทัศน์อยู่เรามีสติอยู่แล้ว แต่ผมเผื่อว่าคนเสื้อแดงแอบมาเดินอยู่แถวนี้สักคนสองคนจะได้มีสติ แต่ผมเผื่อว่าคนเสื้อแดงแอบดูโทรทัศน์เราจะได้มีสติบ้าง พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับไม่รู้เสื้อแดงหลอกทักษิณหรือทักษิณหลอกเสื้อแดงหรอครับแต่ว่าพี่น้องครับพี่น้องสังเกตไหม เวลามีปัญหา ใครตาย ลูกแถวตายทั้งนั้น ตัวใหญ่ไม่เคยตาย เวลาติดคุก ใครติดคุกล่ะครับ คนลูกแถวติดคุกทั้งนั้นอุดรธานีอุบลธานีขอนแก่นเผาศาลากลางติดคุก20 กว่าปี ทำไมทักษิณมันไม่ติดคุกอ่ะ มันหนีอยู่ ทำไมณัฐวุฒิจตุพรมันไม่ติดคุกล่ะ เพราะมันฉลาดมันใช้คนเหล่านั้นไปติดคุกแทน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เป็นคนเสื้อแดงทั้งหลายตื่นขึ้นนะครับอย่าให้เขาใช้ท่านเป็นเบี้ยบนกระดานหมากรุกอย่าให้เขาใช้ท่านเป็นเครื่องมือท่านต้องยืนขึ้นคนเสื้อแดงทั้งหลายต้องยืนขึ้นแล้วบอกว่าวันนี้ท่านมีสิทธิ์เท่าเทียมกับณัฐวุฒิกับจตุพรวันนี้ท่านเท่าเทียมกับทักษิณชินวัตรเมื่อไรก็ตามที่ท่านยังมีความรู้สึกว่าท่านเป็นขี้ข้าของทักษิณวันนั้นท่านไม่ใช่คนในระบอบประชาธิปไตย ท่านก็คือคนที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ ผมสรุปให้พี่น้องฟังเท่านี้ครับมีท่านสุเทพเทือกสุบรรณต่ออยู่พี่น้องครับผมทำให้ท่านดูเป็นตัวอย่างแล้วปลุกคนไทยขึ้นต่อสู้กับลัทธิแดงแล้วอย่าไปกลัวลัทธิแดงขอบพระคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ